มันเรียกว่าตีลังกา
โอ้ โอ้ ลุกทำไม ลุกทำไม แล้วมันไม่เอาลูก ลุก ลุกทำไม จันเจ้าจ๋า จันเจ้าเห็นอะไรไหม จันเจ้าขา เห็นกองอะไรไหมอยู่ตรงหน้า โอ้ แม่พากินดินโป่งค่ะ ธรรมชาติของช้างนะคะ เป็นแร่ธาตุนะคะ ดินใหม่ที่ขุดออกมามันจะหอม หนูจันเจ้า หนูไม่เห็นกองดินเหรอ เว้ย พี่ดาวเขาจะเล่นแล้วนะ
ปล่อยพี่ดาวมาเล่นได้นี่
เจ้า หนูไม่เล่น เดี๋ยวปล่อยพี่ดาวมาเล่นนะ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว กลัวพี่ดาวได้เล่น กลัวพี่ดาวได้เล่น เออ บอกว่าพี่ดาวจะเล่นนะ หนูไม่เล่น เออ ฝ่าวเลยปะ
เดี๋ยวลงให้พี่ดาวด้วยนะ พี่เดือนด้วย
เออ ดึง ดึง ดึงขึ้นมาเร็ว กล้าขึ้นไหม กล้าขึ้นไหม ขึ้นมา ขึ้นมา หนูน้อยในกองดิน โอ้ ขึ้นมา พุ่น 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 โอ้ย อยากไปเบิ่งทางพุ่น ไปเบิ่งทางพุ่น แน่
พี่หลง พี่เหลาไปเลยเลย เออ
หลงเหลา จันเจ้าไม่เล่น หนูเล่นเลย พุ่น ขาหน่อย เพิ่นเคลียร์ พุ่น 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 โอ้ ใครเคลียร์คือแก้วหน้าม้าค่ะ <laughs> แก้วหน้าม้าเคลียร์แบบนี้แหละ ยังไม่กล้าขึ้นกองดินนะ โอ้ สีกองดินกับสีจันเจ้าสีเหมือนกันเลย โอ้ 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 พี่หลงของหนูนะ พี่หลงของหนูนะ
เออ พี่เสียง พี่เสียง
ไม่กล้าขึ้นไปกลางกองดินนะคะ ยังหาวิธีขึ้นอยู่ โอ้โห อู้ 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 กำลังหาวิธีขึ้นอยู่ค่ะ ดูความฉลาดของหญิงจันเจ้านะคะ ดู เออ กองดินกองนี้ไม่เกินวันนี้ค่ะ น้องจันเจ้าจะพังทลายให้ดู ไม่เกินวันนี้ค่ะ กินดินแล้วก็มากินน้ำ แล้วก็ไปเล่นดินต่อ โอ้โห ชีวิตหนูสุดๆ ไปเลยลูก เพิ่น เสียงเพิ่น
ตัวสร้าง 3 เดือนมีเสียง
ถือว่าฉลาดเก่งนะเนี่ย 3 เดือนมีเสียงร้องแล้ว หนูจะมากินน้ำหรือเปล่า
มึงได้คนตีลังกาลง
หัวสักลงแท้ๆ หัวสักลงแท้ๆ
มีเสียงบ่ พุทธังมุติ
ขุดหนูให้พ่อใช่ไหม ขุดหาหนูให้พ่อใช่ไหมลูก
พ่อหนูชอบ พ่อหนูชอบหนู
พ่อหนูชอบหนูใช่ไหม อุ้ยอุ้ย หลง อย่ากัดน้องเด้อ หลง หลง
เอ๊ะ เอ๊ะ มีเสียงอีก เอ๊ะ
อ้าว อุ๊ย อายจังเลย อายจังเลย ล้มไม่เป็นท่าเลย ถ้าเบิ้งคนสิตกกองดิน ถ้าเบิ้งบ่โดน นั่น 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 แม่ว่าแล้วนั่น โอ้ ช้างแค่ 3 เดือนสามารถพังกองดินกองนี้ ราบเป็นหน้ากองได้นี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย มันเกินช้างไปไหมหนู มันเกินช้างไปไหมลูก มันเกินช้าง3 เดือนไหม โอ้ย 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 ตอนนี้จันเจ้าบอกว่ากำลังหาวิธีเล่นสไลเดอร์เหมือนพี่ดาวอยู่ ยังเล่นไม่ได้ วิ่งรอบกองดินเพื่อจะหาตำแหน่งที่จะเล่นสไลเดอร์ ไหนตรงไหนมันเล่นได้ลูก เออ ตรงไหนคะ ตรงไหนมันเล่นสไลเดอร์ได้ โอ้ ขาหลัง <laughs> มันเล่นสไลเดอร์ได้ยังน่ะ
เสียงอีก มา มา พ่อ พ่อ เดี๋ยวเป็นมา นี่ ขึ้นข้างบนเร็ว ยาวขึ้นมานี่ นะ ขึ้นมานี่ อันเจ้าเอ้ย อากาศนะบอกเอา เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
<laughs> อายเด้วะ อายเด้วะ ขึ้นบ่ได้ อายเด้วะ
เอ๊ะ เอ๊ะ จะขึ้นรถจะขึ้นได้นะ แต่พ่อช่วย มาพ่อช่วยมา มา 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 เอ๊ะ เอ๊ะ มา พ่อช่วยมา
พ่อว่าหนูจะขึ้นไม่ได้เหรอ
อ๋อ
หนูไม่ได้โง่นะพ่อ หนูแค่หาทิศทางแค่นั้นเอง
ฮะ ทวน
โอ้โห
มา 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 เยอะ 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 เยอะ
ถ้าก้อนนี้โยนได้นะ หัวพญาเลินแตก
มา เยอะ ขึ้นมา ขึ้นมา
ดึงมือเบิ่งเฒ่า ดึงมือเบิ่ง ดึงมือซอยเบิ่ง เออ ไอ้ดึงมือซอย เออ ขึ้นมา
ช่วยมา
เออ พ่อช่วย พ่อช่วย
ฮะ
พ่อช่วยหนูไง เปิ้นน่ะ โยนเอาขี้ดินใส่ตัวว่าฉลาดคักว่ะ
มา เย้ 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 มา มา บ่กล้าขึ้นซ้ำ บ่กล้าขึ้นซ้ำ เออ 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 คือพี่ดาว เออ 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 เอาขึ้นมา ฮะ บ่กล้าขึ้น
นี่ต้องขึ้นฟังนี่
ไหน
นี่มันบ่ลื่นฟังนี่
ฮะ นี่ไหม นี่ ฮะ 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 ช่วยเถอะ
เรื่องอะไรหนูจะไม่กล้าขึ้น แค่นี้ จิ๊บจิ๊บ
ฮะ
ไม่เกินความสามารถหนูหรอกพ่อ ดู ดู
ฮะ
เออ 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 เออ
เออ เออ เออ เดี๋ยวมึงเรียกคนติดตีลังกา จ้าจ้าจ้า
โอ้ โอ้ ลุกทำไม ลุกทำไม แล้วมันไม่เอาลูก ลุก ลุกทำไม <laughs> ลุกทำไม
เฮ้ย เจ้าอุ้มสร้างเลยเนาะ
ลุกทำไม ลุกดีๆ โอ้ย อายบ่บัดนี้ อายบ่ บ่เป็นท่าเลย ขาชี้ฟ้าปังงา โอ้ย เครียด มันสิตกอีกอะนะ อ่ะ อ่ะ
ก็บอกกันมันขึ้นมาเนาะ มันก็ขึ้นมาเนาะ
บ่เข็ด เข็ด เข็ด
เออ นะ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ
อันนี้ก็เล่นดีๆ นะพี่อา
เออ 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 ว่าหนูบ่แน่ เออ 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 ว่าหนูบ่แน่ เออ ว่าหนูบ่แน่ ตีนี่ นี่ เป็นไดล่ะ นี่ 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 ว่าหนูบ่แน่ ตีนี่ นี่
หัวศีรษะ หัวศีรษะอีก ข้างข้าง
โอ้ เดี๋ยวหาว่าหนูบ่แน่
เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปแม่ เดี๋ยวให้น้องจันเจ้าเขาเล่นสไลเดอร์ เดี๋ยวเปิดน้ำให้ เดี๋ยวกินน้ำให้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ